ฟุตบอล เอ ซี แอล อีลีกนะครับที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าหนึ่งเดียวของสโมสรไทยคือสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านให้เซี่ยงไฮ้เซินหัวมาเยือนแน่นอนนะครับเป็นความโชคดีก่อนแข่งอย่างหนึ่งก็คือว่า ยังไม่ทันแข่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็เข้ารอบอย่างเป็นทางการแบบสบายๆเลยเพราะอะไรก็เพราะว่าคู่แข่งอีกทีมหนึ่งก็คือ เอฟ ซี โซลซึ่งเจอกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเรียกว่าคู่นี้เนี่ย เอฟ ซี โซลนำไปก่อนถึงสองประตูแอดมินดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาดูแล้ว เอฟ ซี โซลเล่นดีแต่กลายเป็นว่าแค่แวบเดียวเท่านั้นแหละซานเฟรเช่ฮิโรชิมาทีมจากเจลีกนั้นตีเสมอสองลูกเลยเป็นสองประตูต่อสองนั่นเท่ากับว่า เอฟ ซี โซลแค่เสมอ มีเก้าคะแนนเสมอก็มีสิบคะแนนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินก็บอกไว้ว่า เอฟ ซี โซลถึงแม้จะมีเก้าคะแนนอยู่กลางๆเนี่ยมันไม่แน่เหมือนกันนะมันอาจจะตกได้เหมือนกันเพราะเราไปเจอกับทีมเจลีกด้วยมันก็อาจจะตกได้ดูแล้วเนี่ยมันมีสิทธิ์ตกได้เหมือนกันเลยกับ เอฟ ซี โซลและผลเนี่ยมันก็เลยทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเข้ารอบแบบสบายๆมีสิบเอ็ดคะแนนเรียกกันว่าถึงจะแพ้ซึ่งให้เสื่อนหัวเนี่ยยังไงก็เข้ารอบเรียกกันว่าเล่นแบบสบายเลยแต่ว่าคู่ที่ต้องดูเนี่ยที่น่าจะจับจ้องที่สุดเนี่ยก็คือยะโฮดารุตซิม ที่เปิดบ้านให้วิเซลโกเบมาเยือนเรียกกันว่าถ้าดูกันตามจริงเนี่ยถ้าเป็นปกติเนี่ยเชื่อว่าวิเซลโกเบคงไม่ปล่อยแน่แต่กลายเป็นว่าวิเซลโกเบมาเยือนเนี่ยขนตัวสำรองลงมาทางนั้นเลยในการจัดตัวลงไปเนี่ยมีตัวสำรองมีนักเตะเยาวชนอายุสิบแปดก็มีก็ถือว่ายังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วเนี่ยก็เอาเด็กๆเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับธีรพัฒน์ปรือทองพวกเนี้ยลงมาเอามาหาประสบการณ์แบบนี้จะแพ้ยังไงก็เข้ารอบไว้ดูรอบต่อไปดีกว่าแต่ยะโฮดารุตซิมเนี่ยตามธรรมชาติเลยก็คือว่ายังไงมันก็ต้องชนะเป็นอื่นไปไม่ได้ถ้าเสมอนี้ก็มีโอกาสตกรอบเหมือนกันยะโฮดารุตซิมก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องทำเกมรุกเข้าใส่เรียกกันว่ายิงไปถึงสองครั้งแต่กลายเป็นล้ำหน้าทั้งสองครั้งเลยในส่วนของวิเซลโกเบนั้นก็ยิงสองครั้งเหมือนกันแต่ชนเสาทั้งสองครั้งเลย แต่สุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของยะโฮดารุตซิมก็คือว่าครึ่งหลังมาได้ประตูชัยแค่หนึ่งลูกเท่านั้นแหละเป็นประตูที่ต้องการจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยหนึ่งลูกมันมีความหมายมากเพราะว่านั่นมันหมายถึงชนะยะโฮดารุตซิมก็เลยชนะวิเซลโกเบไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็มาอยู่อันดับหกทีนี้ก็ต้องมาดูคู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แหละจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ต้องบอกว่าถือว่าไม่กดดันเพราะว่าก็เล่นในบ้านด้วยและทีมที่เล่นนั้นก็อยู่ท้ายตารางมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายการจัดตัวนั้นก็เหมือนเดิมนะครับจะมีนักเตะไทยอยู่คนเดียวก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตา นอกจากนั้นก็เป็นนักเตะต่างชาติแล้วก็เป็นนักเตะเจลีกสองคนก็คือมันชานั้นเป็นนักเตะของเวนเฟรดโกฟุที่มาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็อีกคนก็คือแซนดี้วอชที่เคยเล่นกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับเล่นไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ประตูนำเร็วเหมือนกันเพราะว่าลูกเตะมุมมานี้คือกิสคูชนั้นมงเข้าประตูไปเบิกร่องไปก่อนเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์เรียกกันว่าสบายๆแล้วล่ะชนะก็เข้าไม่ชนะก็เข้าเสมอก็เข้าแต่ว่าชนะนี้มันก็ศักดิ์ศรีนี่แหละนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็สบายๆแล้วล่ะแต่กลายเป็นว่าลูกที่สองตามมาจากเหมือนตาของเรานี่แหละก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตานั้นเก็บตกซัดเต็มข้อเฉียงเฉียงเข้าไปหมดสิทธิ์ที่ผู้รักษาประตูจับป้องกันเรียกกันว่าลูกนี้ถือว่าสวยงามศุภณัฏฐ์เหมือนตานั้นไม่พลาดจริงๆกับการยิงในฟุตบอลเอเชียมีโอกาสยิงมากกว่าบิสซูรี่อีกด้วยจริงๆนะลูกแรกที่เข้าไปชาร์จน่ะมันชาร์จไม่โดนชาร์จออกไปโดนไม่เต็มที่เท่าไหร่แอดมินดูเนี่ยนึกถึงว่าแหม่พี่สุภโชคสารชาตินั้นชาร์จเข้าไปเต็มๆน้องศุภณัฏฐ์เหมือนตากลับชาร์จไม่เต็มแต่ไม่เป็นไรมายิงเต็มๆอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นลูกที่สองทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเล่นแบบสบายๆแล้วมันก็สบายกว่านั้นอีกตรงที่เซี่ยงไฮ้เซินหัวนั้นโดนเหลืองสองเป็นใบแดงก็เหลือสิบคนทีนี้ไม่มีปัญหาแล้วก็ถือว่าเป็นการซ้อมละกันไม่ต้องกดดันอะไรมากมายเล่นกันแบบสบายๆตอนหลังก็เปลี่ยนแคสเปอร์จุงเกอร์ลงไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ถือว่าบอลก็ไม่ได้ไปอะไรมากมายในแดนหน้ายุงเคอร์ก็วิ่งเหยาะๆตามสไตล์กองหน้ายุโรปแบบนั้นถ้าบอลมาข้างหน้ามีโอกาสก็จะได้บอลหรือพอที่จะทำประตูได้บ้างแต่ว่ามันค่อยๆเล่นไปตามเกมไม่ต้องเร่งรีบอะไรยุงเคอร์ก็แค่ลงมาเป็นตัวสำรองแค่นั้นเองหมดเวลาการแข่งขันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวไปสองประตูต่อศูนย์ก็อยู่อันดับสี่ในชั่วคราวนะครับต้องบอกว่าชั่วคราวก่อนเพราะว่าวันนี้เมลเบิร์นนั้นจะเจอกับคังวอน เอฟ ซี ถ้าเมลเบิร์นชนะนี้ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับสี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะตกลงมาแต่ถ้าแพ้นั้นบุรีรัมย์ก็อยู่อันดับสี่ที่สำคัญก็คือว่ายะโฮนั้นพ้นโซนอันตรายไปแล้วยังไงก็เข้ารอบกลายเป็นสโมสรจากเกาหลีที่จะต้องมาขับเคี่ยวกันมีสโมสรไหนกันบ้างอันดับแรกก็คือ เอฟ ซี โซลนี่แหละที่ยังมีภาษีหน่อยที่มีสิบคะแนนคังวอนนั้นมีแค่แปดคะแนนส่วนอุนซานฮุนไดนั้นมีแค่แปดคะแนนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสโมสรเกาหลีทีมใดทีมหนึ่งนั้นตกรอบไปแต่ถ้าดูแล้วเนี่ย เอฟ ซี โซลมีภาษีดีกว่าถ้าเกิดว่า ทั้งสองทีมเสมอ เอฟ ซี โซก็เข้าแบบสบายๆ เพราะว่าเสมอนั้นเขาจะมี เก้า คะแนนเท่านั้น เอฟ ซี โซมี สิบ คะแนน แต่ว่าคังวอนนั้นถ้าเกิดว่าแพ้อาจจะตก ถ้าเกิดอุนซานฮุนไดนั้นชนะขึ้นมา เพราะอุนซานฮุนไดนั้นจะเจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ต โอกาสชนะก็มีเหมือนกัน หรือถ้าเล่นเสมอแล้วมี เก้า คะแนน ส่วนคังวอนเสมอก็มี เก้า คะแนนเหมือนกันเนี่ย คังวอนจะได้เข้าเพราะว่าผลต่างประตูเนี่ยมันเท่ากันแต่คังวอนนั้นเสียน้อยกว่าอุนซานฮุนได เพราะฉะนั้น สาม ทีมของเกาหลีเนี่ยจะต้องขับเคี่ยวกันว่าใครจะมีโอกาสเข้า ใครจะมีโอกาสตก เพราะฉะนั้น สอง ทีมคังวอนกับอุนซานฮุนได เป้าหมายเดียวเหมือนยะโฮก็คือต้องชนะเท่านั้นแหละ เพียงแต่ว่าคังวอนนั้นหนักหน่อยที่จะเจอกับเมลเบิร์นแล้วก็ไปเยือนด้วย ไม่ใช่เล่นในบ้าน ส่วนอุนซานฮุนไดนั้นก็เยือนเหมือนกัน แต่อุนซานฮุนไดเจอทีมท้ายตารางกับจีน น่าจะมีโอกาสมากกว่า ส่วน เอฟ ซี โซก็ต้องรออย่างเดียวเท่านั้นแหละ รอว่าทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าทั้งสองทีมชนะ เอฟ ซี โซก็จะตกไป ส่วนผู้ชนะระหว่างคังวอนหรืออุนซานฮุนไดนั้นต้องมาดูลูกได้เสียกันอีก วันนี้ก็จะรู้ผล ผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราก็จะทราบกัน ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเจอกับใครบ้าง รอผลของวันนี้เท่านั้นแหละก็จะทราบกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นมาซิดะเซเวียเปิดบ้านให้เฉินตูหลงเฉินนั้นมาเยือน ก็ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ มาซิดะเซเวียนั้นอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว ผ่านเข้ารอบแบบสบายๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นฝั่งตะวันตก แปด ทีม แล้วก็ฝั่งตะวันออกอีก แปด ทีม เมื่อแข่งเจอกันแล้วเข้ารอบ แปด ทีม ตะวันออกตะวันตกก็จะมาเจอกันอีกทีหนึ่ง นี่คือรูปแบบของ เอ ซี แอล Elite คอยติดตามกันได้นะครับ